ลูกเสือรำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสน์สีมาเถิดลูกเสือ สร้างความดีด้วยศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปองเรา
ขอเชิญทุกท่านพบกับ หนองแคทรายการละคร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ สังทองตอนรจนาเนื้อคู่ณเมืองกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีลมย์บรมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ มีเจ้าเมืองปกครองชื่อว่าท้าวสามนและมเหสีชื่อว่านางมนทา ฉากแรกขอเปิดตัวท้าวสามนและนางมนทา
ติงติงเน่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 
เมียของข้าบัดเนี้ยลูกสาวของเราเนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วนะข้าคิดว่าลูกสาวของเราเนี่ยควรจะมีผัวได้แล้ว เจ้าคิดว่าไง ข้าถามอีกที เจ้าคิดว่าไง เจ้าจะไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอซ้อมก็ซ้อมมาด้วยกันเหรอซ้อมก็ซ้อมมาด้วยกันเหรอซ้อมก็ซ้อมมาด้วยกันนะ โอ้เมียข้า
โอ้โชคดีเหลือเกิน
ไอ้สังไอ้คัง
โอ้ไอ้สังกับไอ้คัง สวัสดีโถ
พวกเจ้าจงไปประกาศตามเมืองต่างๆว่าหากเจ้าชายคนไหนที่ต้องการมีเมียให้มาในวันพรุ่งนี้ไป
ไอ้สังไอ้สังก็ไอ้คังด้วย
ลูกสาวบ้านนี้ก็อยากมีเมีย
อ้าวลูกสาวบ้านนี้อยากมีเมียซะงั้นมีผัว แม่สมพอละ
และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ขอเปิดตัวธิดาทั้งเจ็ดพระองค์
ติงติงนะเด้งนะติงติงนะเด้งนะติงติงนะเด้งติงติง
ธิดาทั้งหมดทำความเค ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เพคะเด็จพ่อเด็จแม่
เจ้า วันนี้พวกเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าพวกเจ้าเนี่ยจะมีผัวกันแล้วนะ จะมีผัวกันแล้วนะ จะมีผัวกันแล้วนะ ไอ้สัง ไอ้คำ ไอ้เจ้าชายที่ข้าให้ไปตามเมื่อวานวะ ไปตามเข้ามา
โอ้โห เจ้าชายแต่ละเมืองดูสิ
ก๊อก ก๊อก ก๊อก
หน้าวิ่งหนี
เปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย
โอ้โห เจ้าชายแต่ละคน
ถวายพระเจ้าค่ะ
เอ้า พวกเจ้ามาจากที่ไหนกันบ้างล่ะ เจ้าคนแรก เจ้ามาจากที่ไหน
ข้ามาจากเกาหลีพระเจ้าค่ะ
อุปปะ เจ้ามาจากเกาหลี แสดงว่าเจ้าพูดภาษาเกาหลีได้ใช่ไหม
สบู
สบาย อ่ะ อย่างพี่ชาย
โอปป้า
ไก่
อบโอ
ร้อน
อบอ้าว
กบ
อบอบ
แฮ่แฮ่
อบ อบ
แฮ่ นะ ข้าถูกใจจริงๆ ลูกสาวข้า คนไหนชอบอบอบ ไปเลยลูก เจ้า คนต่อไป เจ้ามาจากที่ไหนเนี่ย
ข้ามาจากอังกฤษพระเจ้าค่ะ
อ๋อ เจ้ามาจากอังกฤษ อังกฤษใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แสดงว่าเจ้าต้องพูดภาษาอังกฤษได้แน่เลย
ชัวร์
เอ้า อย่างสีเหลือง
Yellow.
มะม่วง
Mango.
มีด
อีโต้
แล้วเจ้าเต้นอะไรล่ะ
อาโกโก้
ลูกสาวข้า ใครชอบเต้น
หนูค่ะ เพราะหนูชอบอาโกโก้ อาโกโก้ อาโกโก้
โอ้โห เจ้าคนนี้ เจ้ามาจากที่ไหนแล้วเนี่ย
เมืองอมก๋อย
เจ้ามาจากเมืองอมก๋อย เจ้าทำงานอะไร
เกษตรกร
อ้าว เจ้าทำงานเกษตรกร เจ้ามาจากเมืองอมก๋อย ลงท้ายด้วยอย อ่อยใช่ไหม
อยก๋อย
โอ้ อย่างเกี่ยวข้าว
เกี่ยวฝอย
ปลูกผัก
ปลูกฝอย
ปลูกมัน
ปลูกมัน มัน มัน
โอ้ ข้าก็นึกว่าปลูกแต่นั่นซะอีก สาวข้า ใครที่ชอบปลูกมัน ขึ้น โอ้โห เจ้ามาจากที่ไหนกันแล้วเนี่ย
ฝรั่งเศสพระเจ้าค่ะ
เจ้ามาจากฝรั่งเศส เจ้าได้เรียนจบมาจากที่ไหนเนี่ย
เลกนอครับ
อ้าว แล้วขนมที่เจ้าชอบกินล่ะ
ครัวซอง
อ้าว แล้วอาหารล่ะ
ปลาบอง
โอ้ แล้วของที่ขึ้นชื่อของเมืองเจ้าล่ะ
ผักกาดดอง
ฮะ โอ้ ลูกสาวข้า ใครที่ชอบผักกาดดอง คือลูกสาวข้า เจ้ามาจากที่ไหน
อิตาลี
โอ้ เจ้ามาจากอิตาลี เจ้า import มาไกลนะเนี่ย เจ้าขับรถอะไรมาเนี่ย
เฟอร์รารี่
โอ้โห อย่างอาหารที่เจ้าชอบกินล่ะ โอ้ ข้าขอโทษ ข้าผิดบท อ๋อ การ์ตูนที่เจ้าชอบดูล่ะ
ทอมแอนด์เจอรี่
น้ำล่ะ
เป๊ปซี่
อ๋อ โอเค ลูกสาวข้า ใครชอบเป๊ปซี่ โอ้โห เจ้าแต่งตัวเท่นะเนี่ย เจ้ามาจากที่ไหน
อีนุ้ย
เจ้าก็ใจเย็นหน่อย ข้าให้มาเลือกคู่นะ ไม่ใช่ให้มาตีข้า โอ้โห ข้าถามจริงๆ เจ้ามาจากที่ไหนเนี่ย
ข้ามาจากอิน
มาจากที่ไหนนะ
อิน
อินอะไรนะ
อินทระอาชีวะ
โอ้ ข้าขอโทษครับ โอ้ พวกเจ้านี่ก็ไม่ช่วยข้าเลยเนาะ ข้าจะโดนอยู่แล้วเนี่ย เจ้าชื่ออะไร
บิลลี่
ชื่ออะไรนะ
บิลลี่
เจ้านี่จะเอาข้าอย่างเดียวเลย เจ้าทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ซ่อมแอร์
เจ้าทำอะไรนะ
ซ่อมแอร์
ข้าขอโทษ ข้าไม่อยากถามอะไรเจ้าต่อละ เดี๋ยวข้าจะตาเขียวซะเปล่า ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ใครชอบลูก เอาอีกเลย กระโดดเลย
ตายแล้ว เจอกมน
อ้าว เจ้าชายก็หมดแล้วนี่ รจนา เจ้ามานี่ เจ้านี่เลือกยากจริงๆ นะ ไม่เหมือนลูกสาวข้าแต่ละคนเลย เนี่ย ได้พ่อมาเต็มๆ เจ้าก็ด้วย วันๆ ไม่ทำอะไร นั่งพูดอย่างเดียว นั่งยิ้ม ซ้อมก็ซ้อมมาด้วยกัน ไอ้สังไอ้คัง มันไม่เหลือใครอีกแล้วเหรอวะ
เหลือครับพระเจ้าค่ะ
ไหน ตามเข้ามา
มาแล้วครับพระเจ้าค่ะ
เออ คนแฝด ตืด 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 อุ้ยมีสองหน้าให้เห็นด้วยเว้ย
สวัสดีครับ
โอ้โหรจนาทำไมเจ้าเลือกคนนี้เนี่ย รู้ไหม ว่าพ่อไม่ชอบเลย ทุกคนออกไป ออกไปให้หมดพวกเจ้าด้วย ไป เจ้าก็ด้วย ซ้อมก็ซ้อมมาด้วยกัน ไม่ทำอะไรออกไป ส่วนเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเหยียบใจข้าอย่างมาก เจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไง
ผมก็โดนเขาพ่อ
ตัวเอง ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เอาเขาขอโท
ไหนตัวเองบอกว่าตัวเองจะหนีไปด้วยกันไงคะ
ษ เอา ที่เขาเดินมาก็เขาปวดขี้ไงเธอ
โอ้ เขางอนโลก
เอา หนูจะงอนป๋าทำไม มามามาเดี๋ยวป๋าให้รางวัลมา
พวกเจ้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย เจ้าห้ามนำเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
ไอ้สังไอ้คำ
ได้ฮะ
ได้ยินไหม
แต่ในมืดแต่ในนี้มืดจังเลยฮะ
และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปที่หนองกระต่ายครับ
อ้าว ปรบมือจบแล้วใช่ไหมครับ ปรบมือ